สวัสดีจ้าลูกหลานทุกคนเช้านี้ก็ไปให้อาหารมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้า ที่ได้พัดให้อะไรเรียบร้อยแล้ว ย่ากสิพาลูกพาหลาน มาให้อาหารเจ้าตัวน้อยนะคะลูก ผักหญ้า ลูกเอ้ยหนาชิถอนออก ไปทำส้มทำอะไรค่ะนี่มันหนา ถอนให้มันบางๆออกค่ะเป็นกอเป็นกอนะคะทุกคนนี่ มักแตงหญ้าใหญ่แล้วทุกคนนี่มักแตงลายค่ะ นะคะหักเพิ่งเป็น ออกมากออกผลแล้ว นี่ขึ้นมาทางบน เริ่มเป็นมากเป็นผลเต็มไปเลยละค่ะทุกคน ได้กินมากเป็นผลแล้วค่ะมักแตงของย่าด้านทางนู้นก็เป็นสองลูกค่ะ นี่อันนี้มุมนี้ก็เป็น จะไว้กินซุปค่ะลูกจะตำก็ได้นะคะ นู่นด้านในกำลังเป็นแค่ปูมือปลูไปลึดอยู่ จะถอนผักแบ่งผักออกมาแล้วลูก นะคะทุกคนนี่ ผักบัวของย่าผักบัวเลยมันหนาแบ่งออกจะทำส้มค่ะลูก มาคัดผักกันเลย แล้วก็มาเสกเอาแบบนี้ลูก แล้วก็ไปล้าง คั่นส้มกิน เราต้องมาแยกก่อน แยกก่อนพัดแล้วเราค่อยไปล้างนะคะ แยก ล้างไปตัด ไปคั่นส้ม มาดูปู่ ฮอนต้นม่วงก่อนลูกทุกคน นี่เพิ่นฮอนเสร็จแล้วนะคะ อันนั้นเป็นหญ้าเพิ่นเอา น้ำมันลง ทำความสะอาด มันเป็นร่มบัง อันนั้นนะคะทุกคน นี่ ร้อนเลยแล้วก็ต้อง ลากออก ร้อน มันบังห่มบังเงา บัง งา แล้วก็ลากไปโน่นเลยทุกคน ลากไปเผา ไปขึ้นพูนแหละ อันนี้ฮอนลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ ตอนปูขึ้นไปฮอน ย่ากำลังเฮ็ดผักอยู่ยังมันบ่ทันละเสร็จ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ลูกหลานดูนะคะทุกคนอันนี้เอาลงเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็สิลากไป นู่นรอให้มันนั้นแล้วก็ไปเผาค่ะ เบาๆปูเบาๆแก่ไปแล้ว นั่นแหละเอาไปทิ่มพูนนะลูก เถียงนาน้อยยากก็บ่ทันละเสร็จตั้งแต่ลมมาวันนั้น เลยไปทำอีกเลยทำหอ ไปหาซื้อตะปู มาทำต่อ แต่วันนี้ต้องทำความสะอาดข้างบ้าน ก่อน ไป ลากไปต่อค่ะ ยังไม่หมด ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวย่าก็สิพา ลูกหลานไปคั้นส้มต่อลูกล้างผักคั้นส้มไว้กินนะคะ ไปต่อกันเลย สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีพี่ทางการค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกับลาคิเล่อีกแล้วนะ
<laughs> เจอกันยายลาคิเล่มาอีกเด้อวันนี้จะเป็นวัน
<laughs> เวลาคิเล่มาอีกแล้ววันอาทิตย์
อาทิตย์ยายลาคิเล่จะมาโซสีมือคั้นส้ม ให้ลูกหลานดูค่ะ นี่ สีมือของยายลาไม่ธรรมดานะคะทุกคน คั้นส้มปลาเป็นตัว ก็ได้อร่อยด้วย แต่ย่าเคยทำที่เวทอันซับๆแล้วนะคะ แต่ยายลาขี้เล่นี่สีมือโอ้ยคั้นส้มปลา ก็อร่อย วันนี้จะมาโซสีมือ
ขี้เล่ตะหน้านะ
คั้น <laughs> ขี้เล่แต่หน้าแล้ววะสัน
ขี้เล่ตะหน้านะ
มาพบพ่อกับยายลาขี้เล่ ปากกำกาดำ ขันขามาพังลำอดทนดูเนเด้อจ้า มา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 เหย่ากันเลย
บอกกุจิ
อย่าเข้ากองนำ นั่นละ
เข้ากล้องกิน
คิดฮอดเจ้ากินข้าวแค้นก็เลยคม กิน
ต้มหม้อน้ำก็แห้ง
ขนมของหวานโอ้ยจืดจาง ป่าน้ำ คิดฮอดเจ้าหมุนหมูเล็กก็เลยมอง หมุนหมุนทองเลยเกี่ยว จันเม็นหมอนมากงิ้วโอ้ยเลยปีนปงใบ <laughs> ยามเศร้าๆมาม่วนกันเด้อทุกคนปู่เป็นแห้งเซลอุ้ยว่าสัน แน่ ดูส่งพักไปด้วยพังเพลงไปด้วยนั่นแหละ ขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจเรื่อยมา ขอบคุณเด้อจ้าที่ให้การวันนี้
ป้าตัวใหญ่ตาวะ กัดรถ
อย่ามีวันนี้พอลูกพอหลานทุกคู่ทุกคน สวยๆหน้ามนน่ารักจริงใจ
หากระพุกมาใส่บาทนึง
ลูกหลานจริงใจบ่น้อ
เข้ม นี่ก็ใส่บ่ ใส่ก็ใส่
ผงสุนัวเข้าไปอันนั้น จวดจวด ต้นเขี้ยวทอง
ซิมก่อน
เป็นพักพ่อกินได้เป็นยา
พอดีแล้วมันจะเข้มหน่อยหนึ่งเว้ย
กันเส้นเรียบร้อยใส่กระติกไว้ลูกหลานทุกคน อีกคืนหนึ่งค่อยมากินนะคะ นี่ยาลาคิเล่ทำแล้วเสร็จแล้ว <laughs> ไว้แต่ยาลาคิเล่เนาะเดี๋ยวยาลาใจน้อยโหไม่ใช่หยอกนะเฮ้ย <laughs>
แล้ว
เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละการส้มผัก การส้มผัก สีมือค่ะทุกคน
แล้ว เก็บ
เรียบร้อยแล้วลาลูกลาหลานไปด้วย
สวัสดีค่ะลูกหลานคุณลากินเลย
ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงเด้อเงินทองหลั่งมาเด้อลูกหลาน
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่คุณลาผู้จักแน่สิเว้าเด้อลูกหลานเอ้ย
มือใหม่อะ ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
ครับแข็งแรงก็พอเลยแล้วลูกหลานเอ้ย
ร่ำรวยตลอดปีตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ย่าด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนจะมีกำลังใจสู้ต่อจ้า รักนะคะทุกคน ย่าก็มีลูกมีหลานแหละที่ให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจ ที่บ่ทิมย่าคนนี้ <laughs> ขอขอบคุณทุกคนหลายๆจ้า บายบายนะคะ จุบจุบ
อันนั้นก็พัก